สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้เราก็จะมาเปิดเงื่อนไขและวิธีการลงทะเบียนคนละครึ่งนะคะ โดยเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนวันที่ 16 ตุลาคม 2563 นี้นะคะ โดยการลงทะเบียนจะต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com นะคะ ซึ่งคุณสมบัติก็มีดังนี้นะคะ คือผู้ที่มีบัตรประจำตัวประชาชน เป็นคนไทยอายุ 18 ปีขึ้นไป ไม่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ วิธีการลงทะเบียนคนละครึ่งนะคะ ให้เราเข้าไปที่ Google เสร็จแล้วเราก็พิมพ์คำว่า www.konlakhrueng.com เสร็จแล้วเราก็กรอกข้อมูลเรา แล้วรอ SMS ยืนยันนะคะ โดยเริ่มลงทะเบียนวันที่ 16 ตุลาคม 2563 จำกัดจำนวน 10 ล้านสิทธิ์นะคะ สิทธิประโยชน์ที่ท่านจะได้รับจากโครงการนี้นะคะ คือรัฐสนับสนุนเงินช่วย 50% โดยรับสิทธิ์ไม่เกิน 150 บาทต่อคนต่อวัน หรือสูงสุดไม่เกิน 3,000 บาทนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าท่านต้องการซื้อของชิ้นแรก 200 บาท รัฐจะจ่ายเงินช่วย 100 บาท ท่านจ่ายสินค้าเองเพียง 100 บาท ทำให้โควต้าวันนั้นเหลือ 50 บาท ถ้าหากท่านจะซื้อของชิ้นที่ 2 อีก 200 บาท ท่านจะใช้ได้เพียง 50 บาทที่เหลือของวันนั้นนะคะ และต้องจ่ายเอง 150 บาทนะคะ เราต้องโหลดแอปเป๋าตังก่อนนะคะ เพราะเราจะชำระเงินผ่านแอปเป๋าตังกับร้านค้าที่ร่วมโครงการ โดยเริ่มใช้สิทธิ์ในวันที่ 23 ตุลาคม 2563 ถึง 31 ธันวาคม 2563 นี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ